สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะจนจนถึงคณะผู้บริหารและผู้ประกอบการทุกๆท่าน แล้วก็เพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตาและลวิมันตาทิพเตชินีมงคลตามสัญญานะคะ ก็ วันนี้ ก็เป็นวันดีๆนะคะรัน ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เกี่ยวกับ การที่เพื่อนๆเนี่ย ได้ทำการสวดมนต์กันอย่างจริงจัง นะคะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะ ค่าเฉลี่ยหนึ่งวันเนี่ย ก็ สวดกัน สามถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะอ่าฮะ ก็รันก็จะมี เคล็ดลับในการที่ทำยังไงจะไม่ให้เราเจ็บคอนะคะ แล้วก็สุขภาพดี แล้วก็ผิวพรรณดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อือฮึ ก็ ปกติแล้วเนี่ยสมัย เอ่อ เมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่รันคุยงานเยอะคุยโทรศัพท์เยอะรันจะซื้อ เอ่อ Fisherman ไม่งั้นก็ Strepsils ที่จะเอาไว้อม เพราะว่าพูดเยอะแล้วมันเจ็บคอ อือฮึ รัน คุยโทรศัพท์ ห้าเครื่องแบตหมดเกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ ค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึง ทีนี้เนี่ย ก็คุณแม่ไปได้เคล็ดลับมาจาก อ่า บ้านของ เออ จริงๆ จริงๆแล้ว เพื่อนของคุณแม่เขา เขามาจากต่างประเทศเขาเอาต้นเนี้ย มาปลูกให้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้น เขาก็เลยมาปลูกให้ ก็ปลูกมานานแล้วนะ แล้วก็เห็นมานานแล้ว แต่ทานไม่เป็น อาหาทานไม่เป็นจนคุณแม่ได้ไปบ้านของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านท่านหนึ่งตอนที่ไปทำพิธีกรรมนะคะ เขาก็จะมีน้ำ เขาบอกว่าเป็น ถ้าเทียบกันเนี่ยเหมือนน้ำปานะนะ ในความคิดรันรันมองว่าเป็นน่าจะเป็นเช่นนั้น สิ่งสำคัญคือกินแล้วมันดีอ่ะ อือหือ กินแล้วมันดี โชว์เลยดีกว่านะ โชว์เลยดีกว่า บ๊ายบาย นี่นะคะ อ่าฮะ อันนี้จะเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เพื่อนๆที่เป็นคนไทยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็คณะผู้บริหารที่เป็นคนไทยก็จะน่าจะรู้จักต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ตอนแรกรันไม่รู้จักเลย ยังไงก็ไม่รู้จัก จนมาได้ชิมก็เลยรู้ว่า อ๋อ เขาชื่อนี้เหรอ ทีนี้เนี่ย คุณแม่ก็เอาไป บ้านรันมีอยู่แล้ว ก็เลยสบายนิดนึง ได้ทานสดใหม่เสมอนะคะ คุณแม่เอาไปแยกกากนะคะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาผสมกับน้ำผึ้งเดือนห้านะคะ ก็แค่นี้เลย นอกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไร สรรพคุณก็จะประสาน ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ ไม่เจ็บคอนะคะ ไม่เจ็บคอ อือฮึ ก็ ทานแล้วก็ไม่หิวข้าวนะคะ อือฮึ ทานตอนเย็นได้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่ใส่น้ำผึ้งเยอะละมั้ง เลยไม่หิว แต่จริงๆแล้วน้ำผึ้งเนี่ยมีสารให้ความหวานที่เป็นธรรมชาติ เราก็จะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ แต่เนี่ยคุณแม่ทำมาให้ ค่ะ มันอร่อยมากค่ะ ก็ อร่อยมาก คุณแม่รัน น่ารักมาก คุณสายทองน่ารักมากนะคะ ก็ เห็นคุณลูกคุยโทรศัพท์นานๆ แล้วก็ สวดมนต์นานก็เลย ทำมาให้นะคะ ใหม่สดเสมอปลูกที่บ้าน ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ก็เอาไปปลูกที่บ้านนะคะ ส่วนสำหรับผู้ว่า อ่า คณะผู้บริหารระหว่างประเทศนี่ก็ ส่งออกไปเลยดีกว่า หรือไม่งั้นก็ทำเป็นน้ำ แต่ว่าวิตามินก็หายหมดอ่ะ รันก็ไม่รู้ลองคิดค้นดูนะคะ ว่าจะ ทำยังไงจะให้อยู่ได้นานๆ แต่สำหรับรันรันมองว่ามันดีมาก นะคะ ค่ะ ก็ ลองดูนะคะ หายเจ็บคอจริงๆ ตานี่หวานเลยค่ะ อือฮึ ได้ใจด้วย ค่ะ ก็ ประมาณนั้นนะคะ เกร็ดเล็กๆน้อยๆ สำหรับคณะผู้ประกอบการอยากมีสุขภาพดี ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็รับผิดชอบสิ่งที่ท่านควรรับผิดชอบ แล้วก็ ปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็ช่วงนี้ก็งานยุ่งๆนิดนึง รันอาจจะ ไม่ค่อยได้โพสต์อะไรมากมายนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ตอบคำถาม แต่หลังไมค์ยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทาง ไลน์ ทาง อินบ็อกซ์ ก็ยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็ ประมาณนั้นนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร คลิปนี้ก็ขอจบการสนทนาเพียงเท่านี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย